Hi everyone วันนี้จะมากินลูกชิ้นปลาของลูกชิ้นปลาบุ๊กโกะลูกชิ้นปลาน้ำดู มันดูน้ำแตกไม่ใช่น้ำดู <laughs> มันดูน้ำแตก นี่ก็คืออ่าห้าร้อยกรัมนะ เราซื้อมาสองถุง เราซื้อมาสองถุงเขามีโปรโมชั่นเราก็เลยสั่งมา แล้วก็ก็จะหน้าตาน่ากินแบบนี้ หอมมาก เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองกินแบบเปล่าๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดห่อหนึ่งประมาณยี่สิบสามลูกนะ เราเราลองนับดูแล้ว ประมาณยี่สิบสามลูก ก็ถ้าเฉลี่ยกับค่าส่งต่างจังหวัด ก็ตกลูกละสิบบาท อันนี้อันนี้อันนี้ตอนช่วงโปรโมชั่นนะ อันนี้ไม่รู้ว่าแพงมากแค่ไหนนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจงมาลองชิมดูว่าอร่อยอย่างที่ว่าไหมนี่ แล้วเขาก็ส่งแบบเย็นมาให้นะจ๊ะ เขาไม่ได้ส่งแบบกล่องพัสดุเลยนะ ส่งแบบเย็น โอเค เดี๋ยวจะลองน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ซื้ออยู่ในเซเว่นแหละ ขอเขย่าหน่อย ไม่รู้ว่าจะแซ่บไหม แต่ได้ยินว่าอร่อยนะ น้ำจิ้ม อ่าเพียวฟู้ดใครแบบอยู่หออยู่อะไรเงี้ย คือโคตรไม่มีใครทำน้ำจิ้มเองหรอก อืม กินดี โอเค น้ำจิ้มพร้อม ใส่ถ้วยไว้นะฮะ แล้วแล้วก็ก็จะมาลองกินดูว่าเป็นยังไง โอ้โห มีน้ำมันงาด้วยอ่ะ เฮ้ย ทุกคนดูดิ ว้าว เออบอกมันมีน้ำมันงา นี่นี่นี่ มีน้ำมันงา ขอกินอ่ะ น้ำมันแตกจริงๆอ่ะ อร่อยอ่ะ คือไม่จิ้มก็อร่อยแล้วอ่ะ โอ้ย จริงดิ ไม่จิ้มก็อร่อยแล้วอ่ะเธอ มันหอมน้ำมันงามากเลยอ่ะ หอมมาก เดี๋ยวขอกัดก่อนนะ อือหือไม่จิ้มก็อร่อยแล้วอ่ะ ขอจิ้มจิ้มซีฟู้ดดิ เปรี้ยวกำลังดีเฮ้ยน้ำจิ้มขวดอันนี้อร่อยอ่ะ ที่ซื้ออยู่ในเซเว่นสามสิบบาท อร่อยโอ้ปังมากแม่ มันดูน้ำแตกมากจริงๆอ่ะ มันดูน้ำแตกมากจริง ลูกชิ้นปลา อือหือน้ำแตกจริง อร่อยอ่ะ จะมีบางอันที่เรายังอุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อุ่นใส่ไมโครเวฟประมาณสองถึงสองถึงห้านาที ก็ต้องแบบต้องเอาตรงข้างล่าง <laughs> ขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันจะมีบางอันที่ยังเย็นอยู่ อยากให้ดูโกหก เนี่ยเห็นปะ เห็นปะไส้มัน เห็นปะ ว้าว อร่อย อย่างว่าอะไรเห็นขายดิบขายดีมาก พี่ซื้อมากินเองนะเนี่ย อร่อยอ่ะ อืม ฟินน้ำจิ้มอันนี้กำลังพอดีเลยอะซีฟู้ดอะ มันยังเย็นอยู่อะ พี่ต้องเลือกอันที่มันอุ่นๆ อร่อย เหมือนโมจิมากอะ โคตรเฟรม ไส้มันโคตรอร่อย โอ้คุณแม่อร่อยจริงอร่อยจริงต้องตำแล้วต้องลอง อย่างว่ายอดเขาขายถล่มทลายเลยอะ แล้วเขาก็แช่แข็งมาแบบแข็งๆอย่างนี้เลยนะ เขาจะมี delivery ของการส่งแบบแล้วส่งแบบแช่ฟิตนะแล้วเขาก็จะมาให้เราแล้วเราก็ไปรับของ ก็ได้แต่ไม่ได้กล่องโฟมนะที่พี่สั่งมา สั่งมาที่นี่ บวกค่าส่งแล้วก็ตกลูกสิบบาทแต่ความฟินมันฟินจริงอ่ะอันนี้อยู่ต่างจังหวัดเลยนะเนี่ยเออเขาไม่ได้จ่ายให้พี่นะ <laughs> พี่อะซื้อเองจ่ายเองกินเองเออว่ะอร่อยว่ะมันก็แปลกอ่ะคือมันไม่มีที่ไหนทำแบบเนี้ย เดี๋ยวจะลองไอ้ที่อุ่นๆหน่อยนะ มันยังมีอันที่เย็นด้วยนะ อืม อืม โคตรอร่อยอ่ะ มันอร่อยมากเลยอ่ะ อืมอร่อยแบบหยุดไม่อยู่ ที่ว่า ครึ่งโลก็ไม่พอ <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะครึ่งโลก็ยังไม่พอนะอันนี้คือแค่สิบห้าลูกที่พี่เอามาวางนะ โลนึงในครึ่งโลเนี่ยประมาณยี่สิบสามลูกประมาณนะประมาณ อร่อยอ่ะกินน้ำจิ้มไม่จิ้มก็อร่อยอ่ะเออ อืม อร่อยจริงอ่ะ ข้างในอ่ะจะเป็นไส้อ่ะ มันจะมีน้ำมันงา ดูจากส่วนผสมนะ มีปลาหัวหอมแป้งมันน้ำตาลน้ำมันงาไข่ขาว แค่นี้ แล้วมันก็แบบ อร่อยแบบฟินๆอ่ะ จริงๆยังเย็นอยู่นะเนี่ยเนี่ย จริงๆอร่อยแบบฟินมาก โคตรฟินนะเธอ สมใจ แสดงว่าไม่ผิดหวังเนี่ยใครซื้อไปเนี่ย ดู ไส้มันแบบ คือรสมันกลมกล่อมมากอะ ข้างในมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าไง มันหอมงา มากๆเออมันหอมงา จะนึ่งจะทอดก็ได้อันนี้พี่อุ่นใส่ไมโครเวฟ ฟิน ฟินมากเลยนะ บาสแบบ แบบรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆอันนี้จริงๆรู้สึกรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆรู้สึกว่าต้มใส่สุกี้ก็อร่อยหรือจะทอดกินก็อร่อยหรือจะไปผัด ทำเมนูเหมือนแบบ ผัดกะเพราหรือลูกชิ้นปลาอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะอร่อยดูดิเลยแค่นี้ อันนี้คือมันเย็นอยู่ไง มันเย็นอยู่พี่จะเอาไปทำเมนูเมนูหนึ่ง กินเอออาจจะไปต้มใส่อะไร กินดู ว่ามันจะอร่อยไหมแต่น้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มขวดอันนี้อยู่เซเว่นอร่อย จริงๆอร่อยอร่อย อร่อยเขาไม่ได้จ่ายให้เรานะแต่รู้สึกว่า อร่อยกว่ายี่ห้อหนึ่งที่อยู่ในเซเว่น <laughs> เอออันนี้อร่อยคือมันเปรี้ยวเผ็ดมันมีพริกเขียวพริกแดงด้วยมันอร่อยมากเธอดูดิ <laughs> มันอร่อยมากแล้วมันหอมน้ำมันงามากเลย พูดจริงๆอร่อยอันนี้พี่ขอเก็บไว้กินให้แฟนพี่กินแล้วกัน ห่อหนึ่งลองไปซื้อดูที่เพจของบุ๊กโกะเนี่ยเขากำลังแบบขายดิบขายดีมากลูกชิ้นบุ๊กโกะลูกชิ้นน้ำมันดูน้ำแตกนะจะน้ำแตกตลอดพี่ <laughs> มันดูน้ำแตกมันก็น้ำแตกจริงๆอ่ะแล้วก็บอกว่าแซ่บแน่แม่จัดให้โอ้โหก็แซ่บอะอร่อยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยเด็กๆน่าจะชอบเออมันเพราะมันมีผักอยู่ในนี้ด้วย เด็กๆชอบแน่นอนเออ อร่อยเออต้องไปตามต้องไปลองดูถ้ามีช่วงต้องตอนนี้มีช่วงโปรอยู่รู้สึกว่าสองแพ็คเท่าไหร่นี่แหละแต่ก็ถูกแต่ห่อหนึ่งเขาบอกเขียนอยู่ในนี้อ่ ร้อยแปดสิบแล้วจ้ะ แต่ช่วงนี้เขามีโปรอยู่สอง สองแพ็คก็โลหนึ่ง อร่อยมาก หรือว่าลองไปติดตามเพจของเขาดูก็ได้นะ ลองกินดู อร่อย ต้องตำ ต้องตำ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็สั่งได้ เพราะว่าเขาแช่ฟิตมาให้อยู่แล้วแน่นอน จริงๆอ่ะ ก็ไม่ต้องกินหมดขนาดนี้ก็ได้ อันนี้คือครึ่งนึงของถุงอ่ะ ครึ่งโลนะ พี่คิดว่าน่าจะกินได้ประมาณ สองถึงสาม มื้อ ถ้าแบบกินแบบทำกับข้าวกินอะไรเงี้ย แต่กินมันกินแบบไม่หยุดจริงๆ คือมันอร่อยแบบหยุดไม่อยู่ เออ อันนี้เหลือไว้ <laughs> ว่าจะเอาไว้ให้แฟนกินนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะ อร่อยอร่อย น่าไปตามมาก พี่คิดว่าแบบ เฮ้ย มันอร่อยจริงเปล่า เห็นดาราเข้ารีวิว มีแต่ดารานะวิวอะ รีวิวอะ อันนี้พี่เป็นคนปกตินะที่รีวิว เป็น YouTube ธรรมดาที่รีวิว พี่เห็นแต่ดาราเขารีวิวกินอร่อย มันก็อร่อยจริง น้ำมันแตกข้างในอ่ะ จะนึ่งกินไหนพี่ว่ามันจะฟินมาก นึ่งใส่ซุป นึ่ง มันก็จะแบบ มีความ มีน้ำน้ำหน่อยข้างใน เพราะข้างในมันเป็นแบบน้ำมันงา อร่อยจริงๆ อันนี้บอกเลยอร่อย อร่อย อร่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเนื้อปลาแท้ๆ ไม่ใช่มีแต่แป้งอ่ะ <laughs> ไปแล้วทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์นะ ถ้าอยากซื้อก็ลองไปหาเพจดู หรือว่าพี่จะติดลิงก์ข้างล่างให้ก็ได้เป็นเพจให้ โอเค ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย